สวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพากันไปทำเบาะหนังนี้เนาะ ได้การตอบรับคลิปที่ดีมากๆนะคะ ก็คือมีคนสนใจค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาเปลี่ยนล้อยางพร้อมแม็กนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่สุวินทวงศ์ค่ะ เรานะคะตามมาจากในเพจนะคะ แล้วก็ดูราคามาที่ แปดพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าร้านนะคะ ว่าเราจะจบที่ราคาเท่าไหร่ แล้วก็บังเอิญมากๆเลยนะคะว่าวันที่เราไปทำเบาะเราก็ใส่เสื้อตัวนี้ วันที่เรามาเปลี่ยนล้อ แล้วเราก็ใส่เสื้อตัวนี้ตัวเดิม <laughs> นี่นะคะเราก็มากันที่ร้าน Savetyre นะคะ อยู่ที่สุวินทวงศ์ซอย แปดสิบสอง นะคะ อยู่ที่ปากซอยเลย
เดี๋ยวลองเลือกลายแม็กก็ได้
ได้ค่ะ
เดียว
อันนี้นะคะเราเขาก็จะมาตี turn ล้อให้เรานะคะว่า
เดียวกัน เพราะว่า เดือนนั้นก็ไม่ได้
turn ได้เท่าไหร่ นี้ turn ได้เท่าไหร่
ได้พันหนึ่ง
ได้พันหนึ่ง
หลังจากที่ตีราคา turn ล้อเก่าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปเลือกล้อแม็กใหม่กันค่ะส่วนชุดที่เราดูมานะคะ
ค่ะ
เป็นราคา แปดพันเก้าร้อย บาท และในส่วนของยางจะได้เป็นยี่ห้อ V Rubber ปี สองพันยี่สิบสามบอกตรงๆจากใจเลยนะคะ
หืม
ว่าเราเนี่ยไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับพวกนี้เลย พอเขาเสนอไปมานะคะ สุดท้ายก็ไปจบที่ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทซึ่งในชุดนี้นะคะก็จะได้เป็นชุดล้อแม็กพร้อมยางนะคะ
ซึ่ง
ยี่ห้อ Triangle ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วทุกคนดูดิว่ายี่ห้อยางแล้วก็แม็กเขามีให้เลือกแบบเยอะมากอะแล้วลายล้อแม็กก็คือสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะยืนดูยืนเลือกอยู่พักใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีน้องๆพนักงานนะคะ ก็ช่วยแนะนำเราเป็นอย่างดีเลยใจวงไหนเนี่ยเราก็บอกพนักงานนะคะ
ถูก
ให้เอาไปเทียบล้อให้เราดูได้เลยค่ะซึ่งเราเลือกเป็นสามสีนะคะ
ค่ะ
เพื่อเอาไปเทียบนะคะว่ารถของเราเนี่ยใส่วงไหนแล้วจะออกมาหล่อที่สุด เอาตรงๆเลยนะคะ ว่าเอาไปเทียบที่รถเนี่ยก็ยังเลือกไม่ถูก เพราะว่าสวยทุกวง
นี่นะคะ เราก็เลือกล้อมาแล้ว แล้วก็เขาก็จะทำการเทียบให้เราดูนะคะว่าเราชอบแบบไหนเนาะที่
ก็เมื่อเช้าเมื่อเช้าผมจัดทรงไปคันหนึ่งสวิฟ
เราถูกใจ ค่ะ
ก็โหลดไปแล้วมันจะเหลืออยู่ ตัวถังที่มันจะลงมาประมาณนี้
อ่าฮะแต่วันนี้งบพี่อะได้แค่เปลี่ยนล้อนี่แหละ
มันจะดูสวย ได้
งบเหี้ยได้แค่เปลี่ยนล้อนี่แหละ
ก็เป็นชุดนะคะ
ถ้าถ้าแดงอ่ะดำดำปุ๊บมันจะเจอแดงเนี้ยมันจะ
มันจะไม่สวยใช่ไหม
ใช่ มันจะเป็นเซตนี้
อ่ะงั้น
แล้วก็สีน้ำเงินแล้วก็ จุ๊บจุ๊บก็สีน้ำเงิน
งั้นเอาตามนั้นก็ได้ค่ะ
ได้ครับ ได้
ตกลงเราเลือกเป็นสีดำนะคะ
แล้ว
ดำสนิทเลย
ไอ
นี่นะคะเขาก็เป็น ศูนย์บริการที่มีของให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กหรือยาง รถเก๋งรถกระบะนะคะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังอยากจะเปลี่ยนล้อแม็กหรือว่ายางนะคะ ก็สามารถ ดูเพื่อเป็นแนวทางได้เนาะ
เวลาการเปลี่ยนโดยรวมนะคะก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงคร่าวๆเนาะกว่าจะมาเลือกกว่าจะอะไรอีกก็ประมาณนั้นนะคะชั่วโมงชั่วโมงนิดๆนะคะเราเห็นเขากำลังเอารถไป test ให้อยู่นะคะซึ่งทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วแต่ก็เดี๋ยวรอก่อนเนาะว่าเขา test เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกัน
นี่นะคะเขาก็กำลังเอารถเราขึ้นไป อันนี้ล้อที่เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆที่ร้านก็น่ารักมากเลยนะคะ ก็คือเขาช่วยเราเลือกด้วยนะคะ ว่าไอ้ตัวนี้จะเข้ากับรถไหมนะคะ ก็เปลี่ยนหมดเลยทั้งจุ๊บแล้วก็ดุมแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นปั๊มนะคะ เดี๋ยวพาไปดู นี่นะคะ ก็คือจะเป็นปั๊มตัวนี้นะคะ จากสีแดงเป็นสีดำแล้วก็ เป็นสีน้ำเงิน จุ๊บสีน้ำเงิน สวยไหมคะทุกคน แล้วก็ยางนะคะเขาให้ของเราเป็นปียี่สิบสี่เนาะ วิธีการเช็คก็คือ เดี๋ยวนะเราหาก่อน อันนี้จะเป็นประเภทยางนะคะว่า ล้อไซส์เท่าไหร่ นี่ปียางอยู่ตรงนี้ หล่อเลย แต่รถเขรอะไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปล้างกัน ตอนนี้เขากำลังจะทำการตั้งศูนย์ให้เรานะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เรามีการถอดล้อเนี่ยเราก็ควรที่จะตั้งศูนย์ นี่นะคะ finish แล้วนะคะ พร้อมรับน้องกลับบ้านแล้วนะคะ เสร็จสิ้นการติดตั้งล้อแม็กพร้อมยางของวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะคะ เปลี่ยนล้อแม็กพร้อมยางนะคะ จบไปที่ราคา เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ <laughs> ตามบิลเลยนะคะที่ให้ดูเนาะ เรามาถึงประมาณ สามโมงนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงครึ่งนะคะ ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีนะคะ สำหรับใครที่สนใจหรือว่ามี plan ที่จะเปลี่ยนล้อหรือเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางอย่างเงี้ยก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับใครที่ถูกใจนะคะ คลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะ